ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จำพอดี พอทุ่มตัวแต่งองค์เคียงกายทำแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเย็นแหลมโซพีก็พันที่จะเล่า ชีวิตยายแหลมนานาต้องถูกฟ้าเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความดังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุ่มมาต้องมาถึงนาทีกันลายทำเองเอจะปาดีดี มายังยายังนานแกก็ดีสายที่ฟ้าที่เด็กคือนางเอกตา โอ้ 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 ละนา เจ้าพี่น้องจ้า แม่จ๋าแม่จ๋า บัดนี้แกแล้วแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสาใจราจะดูขอไปที่พัทยาบ้านโพ ขอบังเอวสาวๆนานาเวทีแล้วจ้า ฟังซ้ายจ้า เอวเด้อพ่อเด้อ บัดนี้แกลำแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเลี้ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเปเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสาใจน่าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโพ เฮ้เฮ้ เสียงว่ามันสดๆค่ะ Thank you ชิคารัตนะคะ
โอ้ยแทงจิ๋วซิกาเลตวันนี้แม่ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อีก
จ้า อีหยังก็แม่ โอ้ยแต่หนูว่าหนูก็ยังบ่หูนะว่าแปลว่าหยัง <laughs> เอามาแม่พิธีกรเร็วๆ
โอ้ยแทงจิ๋วซิกาเลตพะนะ
โอ้ยมื้อนี้แม่งกับบ่หลายเนาะ
บ่หลายสติทั้งหลังบ่จนมีหมองอยู่ หมดตัวยังไงคือแม่งอิหยังก่อคือแม่เป้ง
โอ้
แม่งมัน เดี๋ยวไปกวน
ดีตัวเนาะมันบ่มีหนาเวทีกันแม่นมีหนาเวทีนี่นักร้องโอ้ยเบิดคักๆแม่ง
อุ้ยมือนี่สุดมือนี่แม่ป้า
อีหยังอะ คือหยังคือหยังก่อนแม่
ว่ามันอายุ15ได้มาเป็นสาวลำวง
บ่ <laughs> โอ้ยเนาะวันนี้อีลาขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวเด้อจ้าเด้อ
จ้า
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวนนะคะอายุ17 ปีค่ะมาจากบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้าวันนี้อีหลาเป็นลูก
ลูก
แม่หน่อย
แม่หน่อย
เออ <laughs> จ้า
โอ้ย
เอียงก่อน โอ้ยบ้านเดียวกันโอเคพี่ขา
ผัวบุ้ยพี่ขาพะนะ
โอเคค่ะ เอาเขาบ่ให้เอิ้นพอนี่
เอาไว้เอิ้นพอเอาพี่ขาก็ได้สนะ
เมียน <laughs> ว่าหยอกกันเนี่ยจากหน่อยเด้อจ้าเด้ออีหลากับน้องอุ๋งอิงค่ะนี่น้ำกับลิงหน่อยล่ะจ้า
จ้า ลูกหลานพี่น้องเมืองอุบลนี่แหละจ้า
แม่นจ้าแต่ว่าอยู่คนละอำเภอ
อำเภอไหนจ้า
อำเภอตะการพืชผลค่ะ
บ้านนี้ยังเหงา
จำบ้านบ่ได้ค่ะ
ว่าย จำบ้านบ่ได้วันนี้ไหม
ผู้ใด โอ้ สุดยอด <laughs> ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่เยกมาเนี่ย
เอากับพระเพิ่นมวนตัวพ่อ
ที่ว่ามันสิไปสิร้องเพลงมาท่านแล้วอยู่สนามพาพี่น้องมวนสนะ